สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในแอปที่ชื่อว่า SNOW ค่ะ ในการทำราคาสินค้าติดสติกเกอร์นิดนึงแล้วก็ใช้ในแอปเดียวจบเลยใช้ในแอปเดียวจบเลย เพราะว่าตัวกองเองใช้ตัวนี้ประจำนะคะ เดี๋ยวเราไม่จะให้เป็นการเสียเวลาไปดาวน์โหลดที่ App Store ก็คือ iPhone Play Store ก็คือ Samsung ทั่วไปเนาะไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมาเริ่มใช้กันเลยว่าใช้งานยังไงคะกดไปที่แอปเลย แบบหนึ่งเนาะ อันนี้มันข้ามโฆษณาค่ะ กดข้ามด้านบนไปเลยค่ะ กดคำว่าข้ามไปเลย พอเสร็จแล้วไปเลือกรูปสินค้ามาเลยนะจ๊ะ วันนี้จะมาใช้เป็นตัวนี้ค่ะ สินค้าตัวนี้เลย สินค้าตัวนี้นะจ๊ะ พอกดสินค้าตัวนี้มาปุ๊บ กดสินค้าตัวนี้มาปุ๊บ เราไปเลือกข้างล่างเลยนะจ๊ะ ตัวทีค่ะ ตัวทีคำว่าข้อความค่ะ ตัวที กดไปทีนึงค่ะ พอกดไปทีนึงเสร็จแล้ววันนี้เราจะมาบอกราคาสินค้าตัวนี้ เพราะสินค้าตัวนี้ไม่ได้บอกราคาอะไรเลยนะคะ ราคา ปกติขายปลีกค่ะ 690แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวนี้นะจ๊ะ ถ้าใส่บาทลงไปตัวนี้ใน Facebook เนาะ ถ้ามันจะเป็นคำต้องห้ามค่ะ โอเคเนาะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วทีนี้ใครอยากจะให้มันเป็นสีดำหรือว่าอยากจะให้เงาสีขาว ตรงนี้ก็มาเลือกที่เงา อยากจะได้พื้นสีแบบนี้ก็มาใช้ได้ในตรงนี้นะจ๊ะ แต่วันนี้ ตรงข้อความตรงนี้ค่ะคำว่าเงาข้อความพวกนี้ใครอยากใช้แบบไหนมาใช้ได้เลยนะ มาใช้ได้เลย แต่ว่ากองจะมาแนะนำในคำว่าสไตล์ค่ะมาเลือกตัวนี้ค่ะ กองจะใช้ตัวนี้ค่ะ จะใช้ตัวนี้มากกว่าคิคุดี แต่ว่าขออนุญาตใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้เนาะ ในราคานี้แบบนี้เลย ทำแอปเดียวจบเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปเลือกสี ไม่ต้องไปเลือก สีนู้นสีนี้หรือว่านู่นนี่อะไรเพิ่มเติมค่ะ จะใช้ตัวนี้เลยง่ายๆดีค่ะสำหรับคนเร่งด่วนอย่างกองเองเนาะค่ะ กดติ๊กถูกค่ะ ในราคาบอกไปแล้ว ในราคาบอกไปแล้ว สนใจไหมสนใจ เขียนคำว่าสนใจค่ะ สนใจ ติดต่อ เขียนเบอร์โทรเราไปค่ะ อันนี้ เดานะจ๊ะ ห้ามโทรมา <laughs> เบอร์ใครไม่รู้ห้ามโทรมาเสร็จแล้วค่ะ กดเสร็จสิ้น แต่มาใช้สไตล์อีกทีหนึ่งค่ะ ชอบลักษณะแบบไหน เลือกเลยลักษณะแบบไหนเลือกเลย คุณชอบแบบไหนมาเลือกสไตล์พวกนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปเลือกอะไรหลายๆรอบพวกนี้สามารถใช้ได้เลย หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็คิคุดี คิคุดี แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ คิกุดีไหมแบบนี้ค่ะ อันนี้แล้วแต่คุณจะชอบเนาะแล้วแต่คุณจะชอบมาเลือกตรงนี้ค่ะ ข้างล่างตรงนี้มันมีแบบหลายรูปแบบมาก แบบนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องไปนั่นจะอ๋อแต่ลืมค่ะ เห็นตรงกลางตรงช่องนี้ไหมคะเนี่ยค่ะ สามารถเลื่อนเปลี่ยนสีได้ไม่ต้องไปติ๊กสีโน้นสีนี้ เนี่ยค่ะ สามารถเลื่อนสีได้ คุณต้องการสีไหน เลือกได้จ้ะเลือกได้ แบบนี้เลยอ่ะ ตัวมันใหญ่ไปแล้วก็เอามือเราค่ะมาจับเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลยว่าเราอยากได้สีไหนเนาะสำหรับตัวนี้ โอเค เราจะไปติดตรงไหนเอ่ย ไปติดตรงไหนอันนี้แล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่านเด้อแล้วแต่ท่านว่าจะไปเลือกติดตรงไหนโทษทีค่ะโทษทีมือก็เร็วไปอ่ะเอาใหม่ค่ะทีนึง สนใจติดต่อ เอาสนใจติดต่อมาก่อนดีกว่าเนาะ จะได้อยากทำสีอื่นด้วยค่ะอยากทำสีอื่นด้วย เอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ สีไม่สวยค่ะเลื่อนเปลี่ยนไปเป็นสีชมพู เสร็จแล้ว ติดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูก เขียนอีกค่ะ เบอร์โทร หรือไลน์อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จสิ้นค่ะจะใช้สีดำแบบนี้เลยก็ได้หรืออยากจะใช้พื้นเงาแบบนี้ก็ได้แต่ว่าชอบสไตล์เลยค่ะไม่ต้อง เรื่องมากจบ ทีเดียวอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นคนชอบแบบนี้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะเลื่อนแล้วแต่คนจะชอบเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ติ๊กถูก ทีนี้มาแนะนำตรงสติกเกอร์ค่ะ พวกนี้ค่ะสติกเกอร์เขาเยอะมากเขาเยอะมากตรงสติกเกอร์พวกนี้ค่ะ เยอะมากเราจะมาเลือกใช้แบบไหนก็ได้เนาะเราจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้ หรือเราอยากได้อันตุ๊กตามาใส่เพิ่มนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ มันมี2ตัวให้มาคู่กันก็ดีมันอยู่ในแอปเดียวกันจบเลย มันอยากใส่ดอกไม้แล้วก็ใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแอปเนี้ยเยอะมากค่ะพวกเนี้ยเยอะจริงๆอันนี้แล้วแต่เราจะมาปรับให้มันคิกขุแล้วแต่เราจะถนัดนะจ๊ะ แล้วแต่เราจะถนัด มันเยอะค่ะนี่เนี่ยพวกสติกเกอร์พวกนี้เยอะมากเดี๋ยวเอาผีเสื้อให้สักกระตัวหนึ่ง ผีเสื้อ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งโอเคค่ะผีเสื้อก็มาด้วยแล้ว โอเค มาตัวเดียวเงียบเหงาเอาอีกตัวหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมคะ เยอะมากเลย มีหลายแบบรูปแบบค่ะข้างล่างนี้ มีหลายรูปแบบมากๆ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ จะใส่สติกเกอร์ให้ดูว่ามันเยอะไหม เยอะมากๆ อันนี้แล้วแต่เราจะเลื่อนก็คือนะคะ เห็นไหมดึงมุมนี้นะ อย่าไปดึงมุมบนนะ ดึงมุมขวาล่างค่ะ ที่เป็นลูกศรน่ะ มันจะดึงยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ดึงเข้าดึงออก มันจะทำให้เล็กได้ ถ้าเราไม่เอาก็กดกากบาทออกไป แค่นั้นจบค่ะ จะมาแนะนำประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ พวกนี้ค่ะสามารถใช้ได้ในรูปแบบการใช้รูปคน การตัดแต่ง รูปของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี แต่วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้ก่อนเนาะ ก็ได้ลักษณะประมาณแบบนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เร็วไหมกดบันทึกเลยค่ะ เพราะว่าชอบอะไรที่ไม่ให้เกิน 10 นาที ทำรูปแบบจบเลยค่ะ ในแอปเดียวกัน โอเคไหมคะ โอเค สนใจยังไง ติดต่อกันได้ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ กดบันทึกเนาะ บันทึกแล้วค่ะ มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ